สวัสดีจ้าวันนี้ก็จะมารีวิว การบำรุงผิวหน้า ก่อนนอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะนี่เลยค่ะวิตามินอ ีนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ วิตามินอ ีก็ทาไปให้ทั่วใบหน้านะคะ ทาให้ทั่วทั่วไปเลยนะคะ รอบดวงตาก็ทาไปทั่ว แล้วก็ตามด้วย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลูบมาที่ลำคอด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ เซรั่ม เซรั่มโบท็อกนะคะ บอกว่าเซรั่มโบท็อก อันนี้เป็นของ บริษัทที่ใช้อยู่นะคะ ที่เป็นที่เป็นสมาชิกอยู่ นะคะ ก็จะกด แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ตอนที่ทาวิตามินอ ีก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองสาม นาทีนะคะ แล้วก็จะมาทา เซรั่ม ตัวนี้นะคะ เซรั่มตัวนี้ ราคาหลักร้อยนะคะ ไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ จะลูบไล้ไปทั่ว ทั่วใบหน้านะคะ ไล้ทั่วใบหน้าตามจุดที่เป็นรอยเหี่ยวย่น นะคะ อันนี้เพิ่งใช้วันแรกนะคะ เพิ่งใช้วันแรก ถือว่าตอนนี้ ผิวหน้าก็คือ before นะคะ ก่อนใช้นะคะ ก่อนใช้จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือเหนียวๆในมือก็จะลูบไปมาที่ลำคอค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ครีมตัวเดิมนะคะ ที่เคยใช้อยู่นะคะ อืม ก็จะเป็นครีมตัวเดิมที่เคยใช้อยู่ก็คือ ครีมไข่มุกคังเซ็นค่ะ ไข่มุกคังเซ็นนะคะ ตัวนี้ค่ะ กระปุกเล็กๆค่ะ เพราะว่าถ้ากระปุกใหญ่ก็จะใช้ไม่หมดง่ายนะคะ มันก็เป็นการเปิดที่ใช้นาน แต้มห้าจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ามันน้อยก็เพิ่มอีกนิดหน่อย นะคะ ลูบไล้ไปเลยนะคะ ครีมแต่ละตัวถ้าลูบไล้เสร็จแล้ว ถ้ามันเหลือ ถ้ามันยังมีเหนียวที่มือก็ลูบไล้มาที่ลำคอนะคะ เพื่อไม่ให้คอเหี่ยวย่น เพราะว่า คนผู้สูงอายุเราก็จะเหี่ยวย่นนะคะ ก็ลูบไล้ไปเลยค่ะ ทั่วใบหน้านะคะ เป็นครีมไข่มุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เขาบอกว่าใช้คู่กับตัวอื่นได้นะคะ เซรั่มโบท็อก ก็เลยลองมาใช้กับตัวเดิมที่เคยใช้อยู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะลูบไล้มาที่ลำคอ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ผู้สูงอายุคนไหน ที่จะเอาไปทำตาม เผื่อว่าใบหน้าของเรามันจะได้ไม่เหี่ยวย่นก่อน ก่อนอายุของเรานะคะ ก็ทำว่านี้ละค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็วิตามินอี ตามด้วยเซรั่มโบท็อกก็คือเซรั่มลบรอยย่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมไข่มุกข้างเส้นนะคะ ราคาย่อมย่อม สองสามอย่างนี้ก็ไม่ถึงพันค่ะ ใช้ไปนะคะ อายุมากแล้ว ใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ